สวัสดีครับทุกคน วันนี้กลับมาพบกันกับช่อง Oong Channel อีกแล้วครับ วันนี้จะแนะนำเพื่อนๆที่สนใจสมัคร Pi Network สำหรับท่านที่สนใจเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่าย Pi Network วันนี้เราจะมาสรุปข้อมูลสำคัญ และเอกสารที่ท่านต้องจัดเตรียมให้พร้อม เพื่อให้ขั้นตอนการสมัครและการยืนยันตัวตนในอนาคต เป็นไปอย่างราบรื่นและถูกต้องตามมาตรฐานครับ ส่วนที่ 1 ข้อมูลพื้นฐานที่ต้องจัดเตรียม ในการเริ่มต้นใช้งาน มีข้อมูลพื้นฐาน 5 ส่วนสำคัญที่ท่านต้องเตรียมไว้ดังนี้ครับ หมายเลขโทรศัพท์มือถือ ต้องเป็นหมายเลขที่ใช้งานจริง เพื่อใช้ในการรับรหัส OTP และยืนยันตัวตน ที่อยู่อีเมลหรืออีเมลสำหรับใช้ในการยืนยันและกู้คืนบัญชี ในกรณีที่ท่านลืมรหัสผ่าน ชื่อนามสกุลจริง ข้อนี้สำคัญมากครับ ข้อมูลต้องตรงกับบัตรประจำตัวประชาชน เพื่อรองรับการทำ KYC ในอนาคต ชื่อผู้ใช้หรือ Username สำหรับใช้ล็อกอินและแสดงตัวตนในระบบ รหัสผ่าน ควรตั้งรหัสผ่านที่มีความปลอดภัยสูง และเก็บรักษาไว้เป็นความลับ ส่วนที่ 2 เอกสารสำหรับการยืนยันตัวตนหรือ KYC เมื่อถึงขั้นตอนการยืนยันตัวตนหรือ KYC ท่านจะต้องเตรียมเอกสารและอุปกรณ์ดังต่อไปนี้ครับ เอกสารราชการ ได้แก่บัตรประจำตัวประชาชน หรือหนังสือเดินทางที่ยังไม่หมดอายุ มีรูปถ่ายชัดเจน และชื่อต้องตรงกับที่ลงทะเบียนไว้ การยืนยันตัวตนด้วยใบหน้า ท่านต้องเตรียมกล้องหน้าโทรศัพท์ที่ใช้งานได้ดี โดยการตรวจสอบในพื้นที่ที่มีแสงสว่างเพียงพอ เพื่อให้ระบบตรวจสอบได้ถูกต้อง ส่วนที่ 3 ข้อควรรู้และคำเตือนสำคัญครับ นอกจากนี้มีข้อกำหนดและคำเตือนที่ทุกท่านควรรู้เพื่อความปลอดภัยครับ การสมัคร Pi Network เป็นแอปพลิเคชันที่ดาวน์โหลดและสมัครได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย การครอบครองเหรียญ Pi ในช่วงเริ่มต้นจะไม่มีการเปิดให้ซื้อเหรียญ Pi Coin ท่านจะต้องทำการขุดหรือ Mine ผ่านแอปพลิเคชันด้วยตนเองเท่านั้น ความปลอดภัย โปรดระวังการหลอกลวง อย่าโอนเงินซื้อเหรียญพายจากบุคคลอื่นก่อนทำ KYC สำเร็จ และห้ามแชร์ข้อมูลล็อกอินให้ผู้อื่นทราบโดยเด็ดขาดครับ การติดตามข้อมูล ท่านควรติดตั้งแอปพลิเคชันเวอร์ชันล่าสุดเสมอ พร้อมศึกษาโรดแมปจากช่องทางสื่อสารอย่างเป็นทางการของ Pi Network เท่านั้นครับ หากท่านเตรียมข้อมูลครบถ้วนแล้ว สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Pi Network ได้ผ่านทาง App Store หรือ Google Play Store เพื่อเริ่มต้นใช้งานได้ทันทีครับ ผมมีรหัสที่อยากแนะนำหรือรหัสเชิญ ให้เพื่อนๆเอาไว้สมัครเพื่อรับเหรียญพายฟรี ซึ่งผมได้ปักหมุดไว้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสำหรับวันนี้ผมอ่องต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ